สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ KB Review กันนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของแสงไฟนั่นเองนะคะ หรือโคมไฟค่ะ วันนี้นะคะเราจะมานำเสนอ 7 ขั้นตอนในการเลือกโคมไฟและแสงสว่างกันค่ะ เทคนิคแรกนะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องของการเลือกแบบค่ะ ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องชัดเจนของสไตล์บ้านก่อน สไตล์ห้อง คือเราต้องเลือกธีมให้ได้ก่อนว่าห้องนี้มันธีมอะไรเราถึงจะไปเลือกโคมไฟเลือกแสงได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีหลากหลายมากมายเลยค่ะ สไตล์การแต่งบ้านเนี่ยไม่ว่าจะเป็น modern ไม่ว่าจะเป็น luxury มันจะมีสไตล์ของมันอยู่ โดยเฉพาะโคมไฟมันมีเยอะมากนะ ไม่ว่าจะเป็นแบบตั้งโต๊ะตั้งที่พื้นแล้วก็สูงขึ้นมาที่เราแขวนอยู่ข้างบนนะคะ อันเนี้ยมันก็อยู่ที่ว่าอย่างที่บอกค่ะ มันสำคัญที่ธีม ถ้าเรามีธีมแล้วเนี่ยมันเลือกโคมไฟไม่ยาก ตอนนี้เรามาดูข้อ 2 เทคนิคที่ 2 นะคะ นั่นก็คือติดตรงไหนแล้วก็อยากส่องอะไร มันหมายถึงว่าคุณเนี่ยอยากติดแบบไหน แล้วแสงที่อยากส่องเนี่ยคุณเอาไว้ใช้ประโยชน์อะไร เช่น ห้องนั่งเล่น คุณก็จะใช้แสงไฟที่ค่อนข้างไม่ต้องสว่างมาก เอาไว้สำหรับนั่งพักผ่อน นอนฟังเพลงดูหนังอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าห้องนั้นมันเป็นห้องทำงาน หรือห้องไว้สำหรับอ่านหนังสือ แสงสว่างเนี่ยก็จะต้องค่อนข้างที่จะเยอะ หรือให้มันออกขาวมากกว่าสีเหลือง เพื่อที่ว่าในการอ่านหนังสือเนี่ยเราจะได้แบบสบายตา ต่อนะคะ อันที่ 3 อันนี้ก็สำคัญนะคะ เรื่องของความสูงระยะนะคะ ห้องเราอ่านหนังสืออย่างเงี้ย ระยะของโคมไฟเนี่ยมันก็ควรจะอยู่ในระยะที่ควรจะเป็นตามนี้นะคะ ระยะเนาะก็จะเหมาะกับการอ่านหนังสือ และอย่างที่บอกค่ะ ระยะระหว่างที่เราห้อยลงมา1อันกับอีก1อันเนี่ยมันควรที่จะห่างกันแค่ไหน มันจะมีระยะของมันนะคะ ห้องสำหรับอ่านหนังสือ หรือจะเป็นเคาน์เตอร์บาร์มันก็จะมีไฟที่เราไว้ส่องสว่างเนี่ยเป็นระยะคอยบอกนะคะ ว่าควรที่จะอยู่ระยะเท่าไหร่ ตอนนี้เรามาดูข้อที่ 4 ค่ะ แสงไฟที่ควรใช้ ง่ายๆเลยนะคะ อย่างเช่นเราไว้อ่านหนังสือ แสงไฟเนี่ยที่เป็นสีขาวเนี่ยอุณหภูมิมันจะอยู่ที่ประมาณ 6,000K ถึง 6,500K ก็คือมันจะให้ความขาวมากกว่าความเหลือง ก็คือมันจะให้ความสว่างที่สบายตา ไฟแบบนี้มันเหมาะกับห้องทำงาน ห้องเรียน หรือห้องอ่านหนังสือ ส่วนที่มันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ warm light นะคะ อุณหภูมิเนี่ยของไฟเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 2,700K จนถึง 3,000K อันนี้เนี่ยมัน มันจะให้แสงเนี่ยที่ใกล้เคียงกับแสงธรรมชาติ เอาไว้ในห้องนอนเอาไว้ในห้องนั่งเล่นก็ดี มันจะสบายตา ทีนี้เรามาดูข้อที่ 5 ค่ะ ต้องการให้ห้องเนี่ยสว่างหรือมืดกันแน่ เรื่องของความสว่างเนี่ยอย่างที่จะยกตัวอย่างนะคะ ก็คือหากเราใช้งานเนี่ยในลักษณะของเป็นห้องที่ต้องการความสว่างที่ทั่วถึงกันเนี่ยมันควรจะเป็นไฟที่อยู่ที่ประมาณ 5 วัตต์จนถึง 7 วัตต์ มันก็จะสว่างทั่วถึงกัน หรือถ้าเราเลือกใช้โคมไฟดาวไลท์ที่เป็นแนวใส่หลอดขั้วเกลียวอะค่ะ อยู่ที่ประมาณ 8 วัตต์ถึง 15 วัตต์โดยประมาณ ก็คือแล้วแต่ความต้องการว่าจะสว่างแค่ไหน ก็ลองเลือกใช้ตามที่ตัวเองต้องการแล้วกันเนาะเรามาดูข้อที่ 6 กันบ้างดีกว่า ข้อที่ 6 นะคะ ซื้อกับร้านที่มีมาตรฐานแล้วก็ service เนี่ย จริงๆแล้วล่ะค่ะ เวลาเราจะไป ซื้อบ้านหรือออกแบบบ้านเนี่ย หรือตกแต่งบ้านเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกแบบ ก็เราจะใช้ interior อยู่แล้ว เรื่องของ เฟอร์นิเจอร์อะไรต่างๆเนี่ย มันก็จะมีทีมงานที่เขาอะทำให้เรา เพราะฉะนั้นไฟก็เช่นเดียวกันค่ะ มันจะมีช่างที่เป็นมืออาชีพเนี่ยที่เขาจะรับโจทย์จากเราไปว่าเราจะชอบไฟแนวไหนแบบไหน ถ้าคุณใช้ช่างมืออาชีพในการออกแบบแสงทำแสงให้คุณเนี่ย คุณไม่ต้องเสียใจในอนาคตคุณเนี่ย คุณแค่ซื้อ ไฟตามที่ช่างเขาอะทำไว้ให้อะ มันก็จะออกมาเป็นสีแบบนั้นเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้ช่างมืออาชีพสำคัญมากค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ เราสามารถเปลี่ยนแบบได้ในอนาคตข้างหน้า หรือเราสามารถเอาไอ้สิ่งที่เราชอบเนี่ยมาใส่ไว้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยไฟเนี่ยค่ะเป็นองค์ประกอบหนึ่งในการที่จะทำให้ห้องดูละมุน หรือดูร้อนแรง หรือดูซอฟต์การออกแบบไฟในแต่ละครั้งเนี่ยมันใช้ยาวนานอยู่แล้วล่ะ จนถึงวันหนึ่งที่เราเบื่อเราเปลี่ยน ถ้าเราเปลี่ยนสไตล์ห้องหรือ renovate บ้านใหม่ เราก็สามารถที่จะทำไฟแบบใหม่ได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เทคนิคดีๆ 7 ขั้นตอนในการเลือกแสงไฟเลือกโคมไฟ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับ ท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ แจกเสื้อ 10 รางวัลนะคะ แค่คุณแชร์คลิปนี้นะคะ และแท็กเพื่อน 2 คนเท่านั้นนะคะ และแคปนะคะมาไว้ใต้ล่างนี้ ทางทีมงานเราจะจับแจกทุกวันที่ 10 20 และ 30 ค่ะ อาทิตย์ละ 10 รางวัลนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วเรากลับมาเจอเทคนิคดีๆ ใน EP หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ